ต่อไปท่านอานุภาพลิขิตอำนวยชัยเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายอานุภาพลิขิตอำนวยชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรสงครามพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนรายงานผลการศึกษาพิจารณาในยติ พิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาการดูแลเด็กเยาวชน และความมั่นคงของสถาบันครอบครัว ของคณะกรรมาธิการเด็กเยาวชน สตรีผู้สูงอายุผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศ สภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเด็กเยาวชนเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญกับประเทศชาติ เป็นอนาคตของชาติ เป็นกลุ่มคนที่เราต้องดูแลพวกเขาเป็นพิเศษ ดังนั้นปัญหาการดูแลเด็กเยาวชน และความมั่นคงของสถาบันครอบครัว เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนให้ครบ ทุกมิติ พอนับวันนะครับ ปัญหาจะมีความซับซ้อนและเกิดถี่ขึ้น ต้องอาศัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานในการแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดผลสำเร็จมากที่สุด ผมได้อ่าน รายงานเล่มนี้นะครับ ที่คณะกรรมาธิการมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาให้ข้อมูล หลายหน่วยงานด้วยกันเลยครับ ที่ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัว ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะเราจะได้ข้อมูลอย่างรอบด้าน สามารถอุดช่องโหว่ในการแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานด้วยกันเองได้ ท่านประธานครับเนื้อหานะครับในส่วนของบทสรุปผู้บริหาร มีการเกริ่นนำไว้ว่าจะเน้นการ ร่วมกันแก้ไขปัญหา หรือร่วมกันเดินไปข้างหน้า ไม่ได้เน้นไปที่การพิจารณาศึกษาว่าปัญหามีอะไรบ้าง เนื่องจากปัญหาต่างๆ เหล่านี้ทุกคนมีความเข้าใจดีอยู่แล้ว ในส่วนของผมนะครับเห็นว่า เราควรจะศึกษาปัญหาด้วยนะครับ ควบคู่กันไปด้วย เพราะ การแก้ไขปัญหาใดๆนั้นนะครับ ให้สำเร็จ เราควรรู้ถึงต้นตอของปัญหาอย่างถ่องแท้เสียก่อน อันจะเป็นการทำให้เราหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง ตรงกับเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาอย่างครบถ้วนรอบด้าน และจะส่งผลให้ถึงการปฏิบัติจริงได้ ซึ่งรายงานผลการพิจารณาศึกษาฉบับนี้นะครับ เป็นเพียงการรายงานถึงภาพรวมของปัญหาที่หน่วยงานต่างๆเนี่ย ได้มาให้ข้อมูลไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดนะครับ ไม่มีการเสนอปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และแนวทางปฏิบัติก็ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับของเด็กและเยาวชน ที่ผมจะยกมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญมาก แต่รายงานฉบับนี้นะครับ มีการพูดถึงประเด็นนี้อย่างกว้างๆโดยมี3หน่วยงานนะครับที่ เกี่ยวข้องได้พูดถึงคือ 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่พูดถึงเพียงแค่การดำเนินการตามแนวคิดครูแด ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเป็นผู้รับงบประมาณและใช้งบประมาณบอกไว้เพียงแค่นี้ครับ2นะครับมูลนิธิดวงประทีป ที่ได้ให้ข้อมูลว่า แล้วก็แนะนำด้วยนะครับว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในเด็กและเยาวชนต้องแค่แก้ปัญหาที่ต้นตอ และ3นะครับกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวเพียงภาพรวมการดำเนินการโครงการต่างๆกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด รายละเอียดของกรม ต่างๆในกระทรวงมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ว่าดูแลในส่วนใดมีความรับผิดชอบแค่ไหนเท่านั้นนะครับไม่ได้มีข้อมูลการประเมินผลเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับยาเสพติดของเด็กเยาวชนว่าประสบความสำเร็จเพียงใด ท่านประธานครับ ปัจจุบันนะครับเด็กและเยาวชนมีการใช้สารเสพติด รูปแบบใหม่ๆ จำนวนผู้ติดยามีมากขึ้น และมีแนวโน้มอายุต่ำลงเรื่อยๆ ช่องทางการเข้าถึงและการซื้อขายง่ายขึ้น พฤติกรรมการใช้สิ่งเสพติดเปลี่ยนไป มีการใช้ยาสำหรับรักษาโรคนะครับเช่นโรคพาร์กินสันโรคจิตเวชยาคลายกังวลยาแก้ไอมาใช้เสพติดร่วมกับบุหรี่ไฟฟ้าน้ำกระท่อมกัญชายาบ้ายาอียาไอสิ่งเสพติดที่เป็นผสมรูปแบบใหม่นะครับที่เรียกว่าซองคอลลาเจนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเราพบว่าเด็กและเยาวชน ใช้ยาพวกนี้นะครับ ทำให้เกิด ผลเสียทางระบบประสาทและสมองนะครับกันอย่างแพร่หลายโดยการใช้เนี่ยจะใช้ ในปริมาณทีละมากๆเพราะการหาซื้อก็เข้าถึงได้ง่ายและราคาถูกนะครับ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุการณ์นะครับที่มีผลมาจากยาเสพติดจนเป็นข่าวในจังหวัดสมุทรสงครามของผมเนี่ยนะครับว่ามีผู้ก่อเหตุนะครับอายุเพียงแค่ 17 ปีเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อเหตุใช้ กระป๋องแลกเกอร์เนี่ยนะครับ ที่เป็นวัตถุไวไฟเนี่ยฉีดพ่นตามร่างกายเพื่อนหลังจากนั้นก็ใช้ไม้ตีเพื่อนซึ่งมีอายุ 15 ปีเมื่อก่อเหตุแล้วเนี่ยครับข้างบ้านเขาได้แจ้งกับผู้นำชุมชนโดยผมก็ได้ประสานงานพาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแพทย์ได้ตรวจร่างกายเบื้องต้นและพบว่ามีบาดแผลไฟไหม้ขั้นที่ 2 บริเวณใบหูลำคอศีรษะใบหน้าและแผ่นหลังร่างกายก็มีรอยฟกช้ำทั่วตัวหลายแห่งเลยนะครับผู้ก่อเหตุให้การว่าตนโมโหเพื่อนหลังจากที่มีปากเสียงกันก็เกิดการชกต่อยกันแล้วก็ก่อเหตุใช้ไฟเผาดังกล่าวนะครับ แต่สาเหตุที่สำคัญเลยนะครับก็คือเด็กนะครับยอมรับว่าได้รับประทานยา B5 ครับหรือ B5 เนี่ยครับที่ซื้อมาเม็ดละเพียงแค่5 บาทครับ กินครั้งละ10 เม็ด แล้วก็ยา 542 หรือยาลิ้นฟ้า ซึ่งเป็นยารักษาโรคทางระบบสมอง เมื่อกินแล้วจะมีอาการมึนเบลอจำอะไรไม่ได้ ขาดสติ โดยระหว่างที่กินยาที่มีลดฤทธิ์ต่อระบบประสาทนี้นะครับ เขายังมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มนั่งสูบกัญชาอยู่ด้วยกันด้วย เรียกได้ว่าเป็นการมั่วสุมกันเป็นแก๊งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเด็กที่บาดเจ็บนะครับได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ส่วนเยาวชนผู้ก่อเหตุนะครับ ก็ถูกดำเนินการตามกฎหมาย จะเห็นว่ายาเสพติดนะครับ มีแต่ทำให้เกิดความเสียหายต่อทุกฝ่ายครับ ท่านประธานครับตัวอย่างที่ผมยกมาให้เห็นเนี่ยนะครับ ภัยยาเสพติดกับเด็กและเยาวชนนั้นนะครับ ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการแก้ไขกฎหมาย ให้ยารักษาโรคเหล่านี้นะครับ ควบคุมให้เข้มข้นขึ้น ให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงได้ยากขึ้น รวมถึงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ถึงโทษภัยในการใช้ยาเกินขนาด และแนวทางการแก้ไขปัญหาอื่นๆ ปัญหาในเด็กและเยาวชนในด้านอื่นๆ ยังมีอีกมากมายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องยาเสพติด หากเราพิจารณาศึกษาแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เสนอยติรวมถึงคณะกรรมาธิการนะครับ ผู้จัดทำรายงานฉบับนี้ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาการดูแลเด็กเยาวชน และความมั่นคงของสถาบันครอบครัวในอนาคตครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมหวังว่าตัวอย่างเรื่องยาเสพติดตามที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะช่วยทำให้รายงานฉบับนี้นะครับ สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ